มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะ วันนี้นะคะจัดเจ้า Nissan Navara นะคะอึดถึกทนแข็งแกร่งนะคะ เป็นแบรนด์รองแต่บอกเลยว่าได้ออปชั่นมากกว่าแบรนด์หลักแน่นอนนะคะและสำหรับคันนี้ได้รุ่นท็อปด้วยนะคะ เป็น Nissan Navara NP 300 Double Cab 2.5 EL เครื่องยนต์ 2,500 cc ไปเลยรุ่นนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันอึดถึกทนที่สุดนะคะ คันนี้ได้รถปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 105,000 โลเท่านั้นนะคะได้เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 479,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะ ตกผ่อนงวดละประมาณ 8,000 เท่านั้นนะคะรายละเอียดตัวรถเป็นไงมารับชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถด้านนอกเนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เทานะคะ สภาพสวยกริบเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ Daytime Running Light มีให้ครบไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในโคมเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้พร้อมใช้งานนะคะคันนี้กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะสองฝั่งแล้วก็นิสสันโลโก้นิสสันนะคะ มีมาให้ครบที่สำคัญนะคะคันนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันกันไปเลยนะคะ ใครหาอยู่นะคะออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มแบบนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับป้ายทะเบียนคันนี้ได้เลขสวยๆ3หลักจำง่ายๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะนี่ตัวโคมไฟไม่เหลืองไม่ร้าวนะคะคันนี้รถ 6-7 ปีเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนอึดถึกทนนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นแบรนด์รองที่น่าใช้งานมากๆใครหาอยู่นะคะ มาจัดได้เลยคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ขับดีขับสบายนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับคันนี้นะคะ ได้ล้อลอย two-tone ปัดหน้าเงานะคะของนิสสันเลยนะคะ ขอบ 18 นะคะ รัดด้วยยางปี 2024 นะคะ ดอกยางเหลือลึกๆที่พี่ใช้ได้ยาวๆ ไม่มีรอยแตกรอยงาคันนี้นะคะ ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ รับประกันโครงสร้างรถเกรด A แน่นอนนะคะ บันไดด้านข้างติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ไฟกระจกให้แล้วพร้อมกล้อง 360 องศารอบคันแบบนี้เลยนะคะ ใครหาอยู่จัดได้เลยคันนี้นะคะนี่สติกเกอร์ 2.5 DDTI VCS Turbo นะคะ แล้วก็ตัวนี้มือเปิดได้เป็น Smart Entry กุญแจ keyless นะคะ มือเปิดจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกนิสสันทุกบานนะคะ มาดูภายในกันพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมจากโรงงานเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้นะคะ รถประมาณ 7 ปีนะคะ แต่พี่ดูตัวเบาะนะ ไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยตัวตะเข็บนี่แน่นเปี้ยแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้าตามสภาพการใช้งานนะคะคันนี้เดี๋ยวหนูล้างทำสปาให้ใหม่ทั้งคันแน่นอนนะคะ อันนี้คือเก็บงานให้ประมาณ 80%นะคะ อีก 20%เดี๋ยวเก็บให้วันส่งมอบอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ เบาะผ้าตัวเบาะเนี่ยระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ไม่ดูดซับความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์บริเวณคอนโซลตรงนี้นะคะ ครบเลยนะแอร์แบ็กมีให้ครบนะคะ ทุกอย่างหลังคาสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็มาดูตัวโครงสร้างกันนี่นะคะ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันลึกๆสวยๆนะคะ รับประกันในส่วนของบอดี้ตัวรถให้นะคะ เดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อหรือว่ากอใหม่ นะคะนี่พาชมตัวน็อตนะคะ อาจจะมีแกะบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็คือเก็บสีเนาะตามการใช้งานแต่ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆคันนี้นะคะใช้ได้อีกยาวๆนะ มาดูในส่วนของเบาะตอนที่ 2 กันนะคันนี้ได้เป็น 4 ประตูนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยด้านในนะคะนี่สูง 180 นั่งได้สบายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตรงที่วางแก้วเนาะแล้วก็แอร์ตัวหลังนะคะมีให้ 2 ช่องแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะผ้านะคะ สภาพดีนะคะนี่ตัวเบาะตึงๆนะคะ ไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีฉีกขาดด้วยนะ เดี๋ยวหนูเก็บงานให้นะคะเบาะผ้าเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็คอนโซลด้านข้างก็จะมีในส่วนของ ที่เก็บของนะคะสองฝั่งแบบนี้เนาะ มาดูด้านท้ายกันสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะก็จะมีสติกเกอร์คาลิเบอร์นะคะแบบนี้เลยแล้วก็ไฟท้ายนะคะ เดิมจากโรงงานเป็นหลอด multi-reflector นะคะพี่ๆดูตัวโคมไฟนะไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยหักรอยร้าวให้เห็นเลยนะคะใสกิ๊งแบบนี้ไม่มีรอยน้ำรั่วซึมนะคะ แล้วก็มีบันไดหลังแบบนี้นะคะโลโก้นาวาร่าเป็นโครเมียมนะคะ บอกเก็บรุ่นชัดเจนกล้องหลังมีให้ครบนะคะ แล้วก็โลโก้นิสสันเดิมจากโรงงาน มือเปิดฝาท้ายได้เป็นโครเมียมคันนี้เป็นรุ่น EL นะคะ คือตัวท็อปนะคะ แล้วก็มาดูตัวแม็กไลเนอร์นี่แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีผ่านการบรรทุกหนักนะคะ แน่นอนคันนี้นะคะ สภาพสวยกริบไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศนะคะ แนวตรงแบบนี้เลยนะ ตัวโคมไฟใสกิ๊งนะคะ คันนี้พร้อมใช้นะคะ พี่ๆใครหาอยู่นะนิสสันนะคะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ นี่มาชมด้านข้างกันนะคะสำหรับคันนี้นี่ตัวนงตัวน็อตสภาพสวยกริบนะคะ มาเดิมนะคะแล้วก็สติกเกอร์ความดันลมยางนะคะ บอกชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ระบบคันนี้ได้เป็นแบบ push start ด้วยนะคะ นี่กดสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยได้แบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการผ่านพวงมาลัยได้ครบ มาพร้อมกับ cruise control นะคะ ด้านข้างนี่รับสายวางสายสั่งการได้ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เลขไมล์การใช้งาน 105,000 โลเท่านั้นนะคะใครหาอยู่นะ ถ้าเทียบกับปีแล้วเฉลี่ยนะคะ ตกปีละไม่ถึง 20,000 โลนะคะ รถใช้งานน้อยนะคะ ใช้งานน้อยจริงๆนะคะ แล้วก็จอกลางเนี่ยได้สัมผัส touch screen เชื่อมต่อได้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ T-Link นะคะ หรือว่ากล้องถอยกล้อง360องศาเนี่ยจะแสดงผลบริเวณจอตรงนี้นะคะ กล้อง360องศาพร้อมกล้องถอยเนาะนะคะ แล้วคันนี้ก็จะได้แอร์เนี่ยปรับออโต้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ power outlet ให้เนาะรูเสียบ USB ต่างๆ สายจงสายแจ็คนะคะนี่เกียร์ออโต้ขับสบายนะขับดีมากๆคันนี้นะคะ แล้วก็กุญแจเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบ keyless แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เบรกมือเป็นแบบ manual นะคะ ที่วางแก้ว 2ตำแหน่งบริเวณคอนโซลนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กน้อยตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเหรียญเนาะนะคะ นี่โคมไฟติดครบทุกดวงนะคะคันนี้นะมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะคะนี่ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ เห็นชัดเจนนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะคันนี้แผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์ไม่กรอบไม่ร่อนสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะนี่สติกเกอร์ต่างๆเนาะมีให้ครบเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่เริ่มจากคันหน้านะไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะคะไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุนะคะคันนี้เนาะเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆนะคะแล้วก็คันนี้นะคะแบตเตอรี่เบิกใหม่ให้เรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานนะเดี๋ยวเช็คค่า CCA ให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวห้องเครื่องเนี่ยไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลนะคะพร้อมใช้งานสุดๆภาษีพรบต่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของคันนี้นะคะกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่หมดก่อนส่งมอบนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครหาอยู่นะเป็นแบรนด์นิสสันนะคะ Nissan Navara NP300 Double Cab 2.5 EL นะคะปี 2018 คันนี้ได้เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะปี 2018 เลขไมล์ 105,000 โลนะคะกับราคาค่าตัวคันนี้เพียงแค่ 479,000 เท่านั้นนะคะฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนค่างวดนะคะประมาณ 8,000 ตลอดอายุสัญญานะคะตลอดอายุสัญญาเลยผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะซื้อได้นะคะทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะอยากซื้อสดนะคะทางเราก็มีเล่มพร้อมโอนเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวนะคะรถกระบะรถครอบครัวนะคะตัวท็อปหรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะสภาพนางฟ้าพร้อมใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคันนี้นะคะก็อย่าลืมกดโทรหามาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนะคะ0970680607 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ